ก็วันนี้มา บอกความรู้สึก ของ การได้เปลี่ยนจาก iPhone 10 นะครับ XS Max นะครับ มาใช้ iPhone 16 Plus นะครับ ก็ ความรู้สึกคือ เหมือนออกจากถ้ำ เหมือนออกจากถ้ำยังไง คือความจุที่มัน น้อยด้วย แล้วเราทำธุรกิจทำงาน เราอยากจะสร้าง Ecosystem ในการทำงานให้มันง่ายที่สุดครับ ซึ่ง ด้วยศักยภาพของอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ย มันทำให้ เราทำงานได้ค่อนข้างลำบาก แต่พอหลังจากที่ เราได้เปลี่ยนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับ มันทำให้เราทำงานได้ไหลลื่นมากขึ้น เขามีกฎ อยู่ข้อหนึ่ง คือ ถ้าเราอยาก เลิกทำอะไรบางอย่างนะ ให้ สมมุติว่าเราอยากเลิกบุหรี่เนี่ยเขาให้เอาบุหรี่ไปซ่อนถูกไหมฮะ ก็คือจะทำให้ บุหรี่เนี่ยมันหายากขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำงานเนี่ย เราก็ ต้อง สร้างบรรยากาศให้มันง่ายต่อการทำงาน ก็คือต้องมีคอมมีอะไรที่มันแบบเปิดแล้วสามารถทำได้เลย ไม่ต้องมีขั้นตอนในการทำอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ คืออยากเลิกอะไรเนี่ยทำขั้นตอนในการเข้าถึงมัน ให้ยากๆเข้าไว้ ให้ยุ่งยากเข้าไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะทำอะไร อยากทำให้ตัวเอง มีนิสัยที่ดียังไง อยากทำงานอะไรยังไงเนี่ย คือทำให้มันง่ายเข้าไว้ครับ เข้าถึงให้มันง่ายเข้าไว้ เนี่ยครับเป็นหลักจิตวิทยาของมนุษย์ เพราะว่าปกติแล้วในชีวิตของมนุษย์ของคนเราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมีสติ 100% ได้ทุกขณะจิตขนาดนั้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นบรรลุอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอมันเราไม่สามารถที่จะทำได้อย่างนั้นนะครับ ใน ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ของวันของชีวิตเราเนี่ย เมื่อเรามีสติเรามาจัดแจงครับ จัดแจงให้ทุกอย่างมันง่าย เข้าถึงง่าย อะไรที่ไม่อยากทำให้มันเข้าถึงยากๆ แล้วชีวิตคุณก็จะถูกออกแบบได้เอง อย่างนี้ครับ เป็นต้น